ที่บ้านเพื่อนๆมีเครื่องคิดเลขไหมครับ แล้วก็เคยประสบปัญหากดตัวเลขอะไรก็ไม่ติดไหมครับ นี่นะครับ กดตัวไหนก็ไม่ติดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ก่อนนะครับ หยุดดูคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการซ่อมให้ดูนะครับ ว่าการกดไม่ติดแบบนี้มันเป็นเพราะสาเหตุอะไร เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ น็อตสองตัวถอดออกนะครับ ถอดด้วยความรวดเร็วนะครับ ต้องรีบถอดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะชิ่งไปซื้อกันซะก่อน ถอดออกมาเลยนะครับ จากนั้นใช้ไขควงปากแบนตัวเล็กนะครับ แงะบริเวณข้างบนนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ ดึงขึ้นเลย หน้าตาข้างในเขาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเทปอลูมิเนียมหลังจอไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีดำนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับสาเหตุเป็นเพราะอะไร นี่ครับ เจ้าตัวร้ายเลย อันนี้คือฐานของเขานะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ เป็นฐานกระดุม เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ มีอะไรติดอยู่ พวกฝุ่นผงอะไรพวกนี้แหละครับ มันจะไปติดอยู่ที่หน้าสัมผัส หรือว่าก็ขาขั้วบวกขั้วลบของเจ้าฐานกระดุมนะครับ เราทำการแกะออกมาเลยนะครับ ในในกรณีนี้คือฐานไม่หมดนะครับ ผมสันนิษฐานว่ามันมีสองกรณีคือหนึ่งฐานหมดกับสองหน้าสัมผัสมันขึ้นขี้เกลือหรือไม่ก็มีฝุ่นไปเกาะนะครับ วิธีถอดฐานกระดุมออกมานะครับ มันก็จะอยู่รูปทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกิ๊บล็อกฐานไว้นะครับ ให้อยู่กับที่เราใช้ไขควงนะครับ เล็กๆดันข้างหลังนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดันออกเลยนะครับ ดันออกไปด้านหน้า ดันเบาๆนะครับ เนี่ยครับ ดันออกไปด้านหน้า ดันออกไปทางที่มันมีกิ๊บตัวล็อกเปิดเนี่ยครับ ฝั่งนี้คือฝั่งขาออก ดันออกไปเลย อืม นี่ครับ ฐานกระดุมก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ มีฝุ่นเกาะกลึงกลังเลยนะครับ ที่หน้าสัมผัสของเขาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับ บริเวณนี้เลย ที่ว่ามีปัญหานะครับ นี่บริเวณใต้ใต้ใต้ฐานเนี่ยครับ บริเวณหน้าสัมผัสกับบริเวณขาฐานที่ก็สัมผัสกับฐานนะครับ ขาพวกนี้ก็มีผลนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะครับ เรามาทำความสะอาดกันเลยก็คือเอาฝุ่นพวกนี้ออกนะครับ ก็คือเคลียร์เคลียร์เคลียร์ฝุ่นออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เป่านะครับ เพื่อนๆคนไหนมีทิชชู่ก็เอาทิชชู่เช็ดก็ได้นะครับ ใช้ผ้าอะไรก็ได้นะครับแหย่เข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ขูดขูดขี้เกลือนะครับ ขี้เกลือที่มันอยู่ที่หน้าสัมผัสที่แผ่นวงจรแผงวงจรตรงนี้ครับ ขูดออกเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าขูดลึกนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้แผ่นปริ้นลายวงจรของเขาเนี่ยเสียหายได้ แล้วก็เครื่องคิดเลขอาจจะไม่ติดก็ได้ หาอะไรบางๆ นุ่มๆรองรองใต้ไขควงอะไรไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ขัดเหมือนตามรูปภาพเลย แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ซ่อมก่อนนะครับ เรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องแบบนี้เรื่องใกล้ตัวนะครับ รู้ไว้ดีกว่านะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หน้าสัมผัสด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไอตัวที่สัมผัสกับลายวงจรนะครับ อันนี้คือขาของขั้วลบนะครับ ที่ติดกับลายวงจร นี่ขูดใต้นี้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาดูเจ้าตัวที่มีปัญหานะครับ ก็มาดูที่ฐานด้วยนะครับ อันนี้คือฐานที่ผมถอดมาจากในเครื่องคิดเลขนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม หน้าสัมผัสของเขานะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นขี้เกลือบริเวณข้างๆเนี่ยครับ ข้างๆนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ที่ว่าเอามาโดนกับขาแล้วก็ต่อไปยังลายวงจรนะครับ ก็คือทำให้มันครบวงจร เพื่อนๆก็ทำการขูดนะครับ ขี้เกลือพวกนี้นะครับออกทำการขูดออกนะครับ ขัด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 ออกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกระดาษทรายก็ใช้กระดาษทรายก็ได้นะครับ ถ้ามีกระดาษทรายก็ใช้กระดาษทรายขัดแต่งข้างๆนะครับ แต่งแต่งขี้เกลือพวกนี้ออกนะครับ ถูหน้าสัมผัสเบาๆนะครับ ไม่ต้องถูแรงจนเกินไปเอาคราบพวกนี้ออกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาขัดที่แผงวงจรนะครับ ตัวที่ยึดกับฐานไว้ขัดออกนะครับ เพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสของเขาโดนทำให้ไฟไหลเวียนได้สะดวกนะครับ ส่วนอันอยู่ข้างในก็ม้วนให้มันเล็กๆ แล้วก็สอดเข้าไป แบบนี้นะครับ ถูเบาๆนะครับ ขัดขามันนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆ เวลาใส่กลับก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าคว่ำลงนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือคว่ำด้านนี้ลงนะครับ ด้านนี้ไปสัมผัสกับลายแผ่นวงจรนะครับ ส่วนขั้วข้างๆนี้ก็จะมาสัมผัสกับขายึดนะครับ เวลาใส่ก็ใส่กลับลงไปแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการใส่แล้วมาทำการเปิดดูว่าจะติดหรือเปล่า ดันเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆดันนะครับ ดันให้เข้าล็อกของมันนะครับ เข้าล็อกแล้วนะครับ เป็นอันเข้าล็อก พอเข้าล็อกแล้วนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองมาเปิดเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเข้าล็อกแล้วก็ติดไปโดยอัตโนมัตินะครับ กดดูนะครับ เครื่องคิดเลขเราไม่ได้เสียนะครับ คือว่ามีฝุ่นไปเกาะที่หน้าสัมผัสของฐานนะครับทำให้ไม่มีไฟไปเลี้ยงในลายแผ่นวงแผ่นวงจรนะครับ เครื่องคิดเลขก็เลยไม่ทำงาน เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปเปลืองเงินสักบาทนะครับ แต่ถ้าใส่ฐานกลับแล้วขัดแล้วไม่ติด แสดงว่ามีหนึ่งมีปัญหากับฐาน มีปัญหากับฐานแน่นอนนะครับ หรือสองตัวรับพลังงานตรงนี้นะครับ แสงก็คือว่าตัวนี้เขาเสียนะครับ มีสองอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราทำการประกอบกลับเลยนะครับ ประกอบเหมือนเดิม แบบนี้เลย กดกดกดให้เข้าล็อก แล้วก็ยึดน็อต ยึดน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม ยึดมีน็อตอยู่สองตัว แค่นั้น แค่นั้นจริงๆ เอาน็อตหายไปไหนแล้ว นี่ นี่ถ้าไปซื้ออันใหม่นะครับ หลายบาทนะครับ เราแกะดูก่อนนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ผู้ชายก็ทำดีนะครับ ลองนะครับ ฝึกจะได้ประหยัดนะครับ จะได้ไม่มีเงินสิ้นเปลืองในการใช้จ่ายนะครับ ด้วยความหวังดี เสร็จเป็นอันเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับ เก้าคูณเก้า เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ตรงเป๊ะๆ เป็นอันใช้ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การซ่อมเครื่องคิดเลข เวลากดปุ่มแล้วหน้าจอไม่โชว์อะไร ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วตามมาดูกัน อี พี หน้าว่าผมจะพาไปทำอะไรอีก เพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ในคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย